ช่วงนี้ฝัน ไม่ค่อยดีเลย อร่อยเหมือนเดิมร้าน On Top นะครับ คลิปที่แล้วที่ผมลงไปเกี่ยวกับที่พูดกับเจสันว่าเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนอะไรเงี้ยก็มีคนสนใจแล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างผมก็ยินดีแล้วก็ชอบมากๆนะครับที่แบบมาแชร์เอฟเฟกต์ของวัคซีนนะครับบางคนก็ฉีดเอสตราบางคนก็ฉีดโมเดอร์นาอะไรเงี้ยเห็นคนที่ฉีดโมเดอร์นาบอกว่าปวดแขนมากๆแบบเอฟเฟกต์แบบเจ็บแขนมากๆอะไรเงี้ยประมาณเดือนหน้าหรือสองเดือนนั่นแหละผมจะต้องไปฉีด booster ของโมเดอร์นาเป็นเข็มสามก็ไม่รู้ว่ามันเอฟเฟกต์จะยังไงเดี๋ยวต้องลองดูกันแล้วกันนะครับแต่เห็นบอกว่าปวดแขนมากๆยกแขนไม่ไหวเลยอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับมาอยู่กับเพื่อนผมที่เปิดร้าน On Top พี่โอเมนะครับพี่เดียว
เดี๋ยวครับ
มาช่วยช่วยกันนะครับเดี๋ยวถามเพื่อนผมก่อนว่าเปิดร้านแล้วรู้สึกไงบ้างเออ
จริงๆมันก็เหนื่อยแหละเพราะว่าเราอะเริ่มจากศูนย์เลย
อ่า
ลองผิดลองถูกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ดีที่แบบมีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจ มีเพื่อนมาช่วยคอยชิมน้ำ สุดท้ายแล้วมันเป็นประสบการณ์หนึ่งอะแหละ
เพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวช่วยอะไรเพื่อนเดียวช่วยอะไรบ้างตอนนี้
เป็นมดงานครับ
เป็นหมดงานผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าได้ทำธุรกิจนะเออได้โตขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน
เออ มันเหมือนออกจาก comfort zone ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
มันอาจจะยากในในช่วงแรกๆ ผมคิดว่างั้นนะ เพราะว่าตอนเนี้ยมันก็เริ่มลงตัวมากขึ้น แต่ว่าก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
อืม อันนี้ก็เป็นธุรกิจ My Friend ของผมนะครับถือว่า happy เลยแหละ
ฝากร้าน On Top Cafe and Bar ไว้ด้วยนะครับ ในอนาคตผมจะเปิดเป็นพวกเป็นบาร์ด้วย เป็นแบบมินิบาร์อะไรเงี้ย
อืม
หรืออาจจะเป็นร้านอาหารเล็กๆ
อ่า
อะไรเงี้ย ให้นั่งชิลกัน
อืม
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ผมว่ามันดีนะที่แบบ เราได้มีธุรกิจได้โตขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยมันได้เรียนรู้อะไรต่างๆนะครับได้เจออุปสรรคได้เจอการแก้ปัญหาอะไรเงี้ยทำให้เราหลุดออกจาก comfort zone ได้ก็ยินดีกับเพื่อนด้วยครับที่มีธุรกิจอย่างที่บอกไปผมก็พยายามหาธุรกิจทำเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราอยากมีมากกว่าคนอื่นธุรกิจน่าจะเป็นตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้วนะครับการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามศึกษาอยู่แล้วก็หาลู่ทางอยู่นะครับใครที่ กำลังมองธุรกิจอะไรเงี้ยก็สู้ๆนะครับเริ่มจากศูนย์ไปด้วยกันนะครับเจออุปสรรคค่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยๆแล้วเราต้องประสบความสำเร็จแน่นอนจ้ะ
Surrender, let me go on a new adventure. On a new adventure. On a new adventure.
โดนตกครับสภาพ เละเลยอะ โคตรเซ็งเลยเมื่อกี้บินโดรนอยู่ชนกับเสาไฟร่วงเลยครับไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห โหเซ็งมากเลยอะสภาพ คือเยินนะครับคือ ไม่รู้ว่าต้องซื้อใหม่หรือว่าต้องส่งซ่อมอะคือสภาพแบบเละเลยอะดูดิ คือยับอะ โหโคตรเซ็งเซ็งมากๆเลยอะ ทำไมวันนี้เป็นวันที่แบบเซ็งมากๆปกติอะผมจะเข้าโหมด safety อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้คือมือไปโดนโหมดสปอร์ตแล้ว มันเลยแบบไม่ได้ detect จับอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ร่วงแล้วที่สำคัญคือกล้องมันหาย สภาพมันเยินขนาดนี้ผมไม่รู้ว่า มันสามารถซ่อมได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าซ่อมไม่ได้ก็ ก็ต้องซื้อใหม่ครับ โคตรเซ็งเลยครับเมื่อกี้โดน ร่วงไปนะครับไปชนกับเสาไฟนะก็สภาพค่อนข้างจะแรงแบบแรงมากๆอ่ะถึงขั้นแบบกล้องหลุดออกจากตัวโดรนเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็ไลน์ไปหาร้านหรือว่าศูนย์ซ่อมนะครับแล้วก็ส่งรูปให้เขาดูว่าแบบสภาพแบบนี้มันสามารถซ่อมได้หรือเปล่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับมีแต่เรื่องเสียตังค์นะคือบอกได้คำเดียวว่าโคตรเซ็งอ่ะแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะต้องซื้อใหม่เลยหรือเปล่าหรือว่ามันสามารถซ่อมได้ นะครับ ก็ภาวนานะครับ ให้ทุกคนช่วยภาวนาด้วยนะครับ ว่าให้โดรนมันซ่อมได้นะครับ จริงๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ โดรนมันก็เพิ่งติดกับยอดต้นไม้ไปเหมือนกันนะ แต่ผมสามารถเอาลงมาได้ แล้วก็สภาพไม่ได้เป็นอะไรอย่างกับตอนเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าสภาพเมื่อกี้คือแบบบอกได้คำเดียวแล้วว่าเยินอะพอดีตอนนี้ผมออกมาข้างนอกด้วย ว่าจะไปดูที่ช็อปของ ดี เจ ไอ นะครับ ที่เป็นโดรนนะครับ ว่าตอนนี้ราคามันอยู่เท่าไหร่กำลัง weight น้ำหนักอยู่ว่าจะต้องซื้อใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะต้องซ่อมดี แต่ใจอ่ะก็คืออยากให้มันสามารถซ่อมแล้วก็กลับมาใช้งานได้ เพื่อที่จะมาถ่ายโดรนถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแต่ ก็เป็นสภาพเองนะครับ ที่ไปเข้าโหมดที่มันไม่ได้มี safety หรือว่าแบบ detect ป้องกันข้างๆนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการชนแล้วก็โดรนร่วงลงมาแบบนั้นได้ ยังไงก็ต้องเสียตังค์อะนะ เพราะว่าสภาพแบบนี้มันต้องเสียตังค์อยู่แล้วนะครับ ไม่มากไม่น้อยก็ต้องเสียนะครับ ถือว่าวันนี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่แบบว่าเวลาเราไปบินข้างนอก หรือว่าเจออะไรพวกนี้เราต้องปรับอยู่ในโหมดที่เป็นแบบโหมดแบบ safety อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ป้องกัน detect เราได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ทุ่งกว้างๆหรือว่าอะไรเงี้ยเออเข้าโหมดที่มันแบบสปอร์ตแบบไม่ต้องมี safety ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนครั้งหนึ่งที่ได้รับเลยนะครับ เมื่อกี้แวะไปดูราคาโดรนมาอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน เป็นตัวใหม่ DJIMAVICAIR ทู เอส นะครับ แต่ผมไม่อยากซื้ออะ <laughs> ผมอยากเอาตัวเก่าไปซ่อมก่อน <sighs> วันนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องเอาไปซ่อมนะครับ มันเครียดนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาใน H&M นะ เพื่อที่จะมาช็อปปิ้งให้มันหายเครียดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าแฟชั่นที่ จะเลือกเสื้อผ้าในแบบยุคนี้นะครับ ว่าผมจะแต่งยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ปกติแล้วอะ เสื้อผ้าที่ผมใส่อะ ถ้าเป็นแบบเป็นแบรนด์อะไรเงี้ย ผมก็จะใส่ของ H and M แบรนด์เดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเข้ากับ body ของเรา รู้สึกว่า H and M อะมันมันเหมาะกับคนที่เล่น weight นะครับ เล่นกล้ามอะไรเงี้ย ด้วยโครงสร้างที่มันใหญ่กว่าปกติเนาะ แบบ H and M พวกเสื้อยืดหรือว่ากางเกงอะ ผมว่ามันเหมาะกับกับคนที่ เล่นเล่น weight อะไรเงี้ย แล้วซึ่งแต่ก่อนผมก็ใส่ H and M อยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะเลือกอะไรกัน ตอนนี้ผมก็มาเลือกเป็น แบบกางเกงยีนนะครับ เพราะว่ามองแล้วว่าจะกลับมาแต่งเป็นแนว street อีกครั้งนึงเป็นยีนอย่างเงี้ย แล้วยีนผมก็ไม่ค่อยมี มีใส่แค่ตัวเดียวที่เห็นแบบหลายๆรูปใน ไอ จี อย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวหาใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็มองแล้วว่าเดี๋ยวลองตัวนี้กับ เป็นยีน สองตัวนี้เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า เรียบร้อยครับ ตัวนี้กางเกงยีน สวยมากนะครับ เมื่อกี้ที่ลองไปให้ดู เหมาะกับการใส่เสื้อคอปกเลยนะ ได้มาตัวหนึ่ง ราคาดีด้วยนะครับของ H and M สรุปได้มาสองอย่างนะครับ เป็นกางเกงกับเสื้อของ H and M ช็อปปิ้งไปก็สบายใจขึ้นเยอะนะครับ หลังจากที่โดนตกไปนะครับ อันนี้ไปแวะซื้อ Starbucks นะครับ เป็น cold brew เป็นอเมริกาโน่แบบไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนแตกต่างจากแอร์ยังไงมีใครรู้บ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ไนโตรเจนนะครับ จะแตกต่างจากแอร์ทั่วไปก็คือไนโตรเจนจะ pure กว่า ไม่มีความชื้นเข้ามาปะปนนะครับ แต่ถ้าเป็นแอร์หรือว่าเป็นพวกอย่างอื่นนะมันจะมีความชื้นเข้ามาปะปนด้วย ไนโตรเจนกับแอร์แตกต่างแค่ตรงนี้ความชื้นความ pure มากกว่านะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอเมริกาโน่ที่อร่อยเลยแหละนะครับ เป็น cold brew อัดไนโตรเจนนะจ๊ะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่แย่ที่สุดวันหนึ่งของผมเลยก็ได้นะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมาหรือว่าทำ vlog มาอะไรเงี้ย วันนี้เป็นวันที่ที่สุดแล้วนะครับ แบบมีการสูญเสียอะไรหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงบ้านนะครับ มีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ MacBook ที่เอาไว้ตัดต่อคลิปลง YouTube เสีย เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ขึ้นตัวปริศนาเหมือน เอส เอส ดี เสีย ต้องเอาไปซ่อม แล้วก็เสียตังค์อีกแล้ว ทำไมมันซวยแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับ แบบหลายๆอย่างวันนี้ทั้งโดรนทั้ง MacBook จริงๆวันเนี้ยกลับมาก็น่าจะแบบไม่ได้คิดอะไรมากแล้วนะครับ แต่พอกลับมาเจอ Mac พังอีกเครื่องหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันเสียพร้อมๆกันวันเดียวกันเลย แย่มากๆครับวันนี้เป็นวันที่แย่มากสำหรับผมนะ โคตรแย่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากเพราะอะไรนะครับ คือทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ อืม สูญเสียอะไรหลายๆอย่าง ช่วงนี้สูญเสียเยอะมากนะครับ สูญเสียแบบพร้อมๆกันเลย บางทีก็ไม่รู้ว่าเป็นช่วงขาลงของชีวิตหรือเปล่านะ ช่วงนี้หลายเรื่องอ่ะ คือมันเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดสภาวะแบบอย่างเงี้ย ผมรู้สึกผมแบงค์แบงค์สุดๆแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันสามารถเปิดขึ้นมาใช้งานได้หรือเปล่า ผมซีเรียสเรื่องการตัดต่อ เพราะว่าถ้า MacBook พังอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่มีคลิปลง YouTube น่าจะหายไปพักนึงเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการซ่อมใช้เวลานู่นนี่นั่น หรือว่าบางทีต้องซื้อใหม่เลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแพงอยู่แล้วนะครับ MacBook Pro แต่ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้องทำใจอย่างเดียวครับ ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดี เพราะว่ามัน มันมีปัญหาเข้ามาเยอะมากช่วงนี้ คือรายรายจ่ายเยอะมากอะตอนนี้ดูจากทรงแล้วว่าน่าจะหลายหมื่นอะอยากให้สปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุน อยากให้เข้ามาดูตรงนี้เผื่ออาจจะได้สปอนเซอร์เข้ามาช่วยแล้วก็ support เรื่องพวกนี้ก็ได้นะครับอืมหรือว่า Subscribe ที่กำลังดูอยู่ จริงๆใน YouTube มันจะมีปุ่มกด join หรือว่ากดแบบสนับสนุนอะไรเงี้ยแต่ มันทำไม่ได้ช่องผมอะไรเงี้ยมันติดลิขสิทธิ์หลายๆอย่างมาเลยแบบไม่มีปุ่มที่จะคอย support ตรงนั้น ผมก็เลยต้องหาเงิน <laughs> แล้วก็มาจ่าย กับพวกนี้เพื่อที่จะทำให้คอนเทนต์มันไปต่อได้ แล้วก็ทำให้ทุกคนที่ติดตามได้ดูนะครับ ไม่อยากให้คลิปมันไม่ไม่ลงแล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคตรงนั้น เพราะว่าผมก็ชอบด้วย ผมชอบทำ vlog ผมอยากให้ทุกคนได้เห็น อยากคุยอยากอะไรเงี้ยใน YouTube อะไรเงี้ยคือไม่อยากให้ช่องมันนิ่งนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะช่วยหรือว่า support ลองกดเข้าไปใต้ description ได้นะครับ ผมจะใส่เลขบัญชีไว้นะครับเผื่อแบบมีคนอยากช่วยหรือว่าอยาก support จริงๆ กับช่องนี้นะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ผม จำขึ้นใจเลยนะครับ ต่างๆที่ทำให้แบบสูญเสียเงินเยอะมากในคลิปนี้นะครับ หลายๆ อย่างบอกได้คำเดียวว่าโคตรเซ็ง ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปแล้วก็พยายามแก้ปัญหาแล้วก็กลับมาทำคลิปลงให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ดูกันต่อไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ อุปสรรคมันมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแก้ปัญหามันนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next video เครียดเครียด